สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ 26 เดือน 3 นะครับพ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ <coughs> ครับก็มาดูผลออกนะครับ แนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดได้เลยอยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวทีวีเนาะก็เหมือนเช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เหมือนนิเคอีเลยนะครับ ผมอัดคลิปไปแล้วแล้วผมไปลบผิดนะครับลบคลิปผิดนะครับคลิปที่ผมอัดไว้โดนลบหมดเลยนะครับไปกดผิด ครับก็ มาดูผลออกสำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับลาวทีวีออก73021นะครับ73021ซึ่งในชุดวินก็มีเฉพาะเลข7เนาะเดี๋ยวผมติ๊กไว้ให้นะครับ ส่วนเด่นวิ่งโลดก็ถือว่าลดนะครับ ก็มีเลข7ตัวเดียวเนาะเลข7ก็ไปอยู่หลักร้อยนะครับ0ผมก็จับให้นะครับแต่ว่าผมไปจับไปหลักร้อย ก็ถือว่าไม่มีเข้าเลยวันนี้นะครับสำหรับแนวทางลาวทีวี กลับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับวันนี้ลาว HD ใครได้บ้างวันนี้ ครับก็ถือว่าแนวทางชุดวินสำหรับท่านที่ใช้ชุดวินนะครับ ก็เข้าที่73นะครับ ส่วนท่านที่ใช้วิ่งโลดนะครับก็เข้าที่7วิ่งโลดนะครับตัวที่ผมไม่ได้เน้นเนาะตัวเน้นไม่เข้านะครับ แต่เวลาผมจับผมเน้นในที่8 8 3 8 4 8 5แต่มันมา7มันเข้า73ครับก็73ส่วน3ตัวเข้านะครับแกวิน3ตัวเข้านะครับ734นะครับ734ออก4 7 3 5ก็เข้าแต่ว่าไม่มีเลข1แต่ว่าผมจับผมจะจับได้ชุดเนี้ย83เนี่ยผมเน้นที่8 8ไม่มามาเลข7ก็จะเข้า73ครับ กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ ชุดวิน ก็ถือว่าเข้านะครับใครนำไปวินนะครับท่านที่ใช้ชุดวินนะครับก็เข้าที่98ตัวกลับนะครับ ส่วนเลขเด่น นะครับเลขเด่นวิ่งโลดนะครับ ก็เข้าทั้ง2ตัวเลยเนาะทั้ง9ทั้ง0นะครับ ใครนำ9ไปวิ่งไปโลดก็ถือว่าเข้า ใครนำ0ไปวิ่งไปโลดก็ถือว่าเข้านะครับส่วนตัวเจาะเข้าที่89ตรงๆเลยเนาะนะครับมันออก889นะครับเลขเบิ้ล3ตัวก็พลาดไปนะครับเพราะมันเป็นเลขเบิ้ลเนาะ ส่วนเลข0ก็06นะครับ06ครับก็ถือว่าแนวทางวันนี้ก็หลุดลาวทีวีนะครับ HD ลาวสตาร์เข้าหมดนะครับชุดวินวิ่งโลด กลับไปกันต่อนะครับสำหรับวันที่ 27 เดือน 3 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทาง ลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ กับต้นคลิปผมก็พูดไปแล้วเนาะนะครับแนวทางมันก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ เราไม่ทราบหรอกครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับสำหรับตัวเลข เรามาดูลาวทีวี วันนี้ผมให้ชุดวินที่ 3 4 5 7 8 3 4 5 7 8 ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่3กับ4นะครับก็เน้นในที่เลข4ก็จับให้แค่3ชุดนะครับก็มี4 5 4 7แล้วก็48ก็อย่าลืมนะครับระวังเลขเด่นมาด้วยกัน 4 5 4 7 4 8ส่วน3ตัวผมจับให้ที่2 4 7 5 4 7นะครับผมเขียน <laughs> เลยไปตัวหนึ่ง ก็ระวัง77ไปด้วยหรือว่า477ก็ได้นะเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่ง5 4 7แล้วก็4 7 7นะครับ ครับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก โอ้ขออภัยครับผมง่วงนอนจนเบลอแล้วเนี่ย ลาว HD ชุดวิน6 7 1 2 3 6 7 1 2 3นะครับ ส่วนเลขเด่นก็ให้6กับ7นะครับเน้นในที่เลข7ก็เจาะให้3ชุดนะครับ71 72 73นะครับซึ่ง73มันอยู่ในชุดวินมันก็ออกไปแล้วนะเมื่อวานนี้ นะครับวันที่26มันออก73 473ฉะนั้นวันนี้ผมขยับนี้1แต้มก็เป็น74นะครับ ถ้าไม่ ถ้าตัวเก่าไม่มาก็ขยับนี้1แต้ม74นะครับส่วน3ตัวก็573กับ574หรือท่านจะเป็น71หรือ72ก็ได้นะครับ ถ้าคิดว่า7มันจะไม่มาก็เล่น6ก็ได้นะครับเพราะ7มันมาแล้ว73ถ้ามันเอาตัวเก่ามาก็น่าจะเป็นเลข7แต่ถ้าว่าเลข7ไม่มาก็น่าลุ้นคือเลข6นะครับเลข6ก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ6 7 6 1 6 2 6 3ครับสำหรับลาว HD ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์วันนี้ชุดวินผมให้ที่6 7 6 7 2 3 9 6 7 2 3 9นะครับ ส่วนเลขเด่นนะครับผมให้ที่6กับ7ก็เน้นที่เลข7เหมือนกันนะครับสังเกตดูแนวทางนะครับลาว HD กับลาวสตาร์ได้เลขตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็มาดูตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะก็เจาะให้3ชุดเหมือนกัน 7 2 7 3 7 9แต่ว่าวันนี้ผมชอบ73กับ79นะครับ73กับ79ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวก็037กับ479กับสำหรับแนวทางลาวสตาร์ นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี นะครับในวันที่ 27 เดือน 3 นะครับพ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ